ทางอำเภอเองนะครับหลังจาก ที่ทางจังหวัดนะครับได้ ให้นโยบายในการที่จะให้อำเภอพบพระนะครับเป็นสถานที่ จัดนะครับในการที่ขออนุญาตเปิดจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนระหว่าง อำเภอวะเลใหม่ของพม่ากับอำเภอพบพระเรานะครับวันนี้มีการประชุม ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทาง หน่วยงานความมั่นคงเพื่อที่จะเตรียมการในการที่จะ เปิดจุดผ่อนปรนนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมซึ่งอำเภอเองมีแผนนะครับได้ประสานกับทางพม่าว่าจะขอเปิดทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์ซึ่งจะเริ่มวันที่1เสาร์ที่1มีนาคมเป็นต้นไปนะครับตลอดห้วงเวลา นะครับในห้วงที่หน้าแล้งเราเนี่ยนะครับแต่ว่าช่วงหน้าฝนอาจจะสถานการณ์อาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าเราจะขอเปิดจุด การค้าชายแดนนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่อง สินค้าที่จะนำมาขายนะครับ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ อยู่ในพื้นที่ของดีอำเภอพบพระเนี่ยเป็นการเตรียมที่มาช่วยกันไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปก็ดีสินค้าภาคการเกษตรก็ดีสินค้าผลิตภัณฑ์ของพี่น้องชนเผ่าก็ดีนะครับรวมทั้ง เป็นการ เตรียม ดูแลในเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องที่จะเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับ ดูแลเรื่องสถานที่ความสะอาดนะครับในฐานะเจ้าบ้านที่ดีของอำเภอพบพระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำนะครับ ร้านอาหารนะครับความปลอดภัยนะครับ รวมทั้งเป็นการเตรียม การประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องจากต่างจังหวัดทั่วๆประเทศนะครับให้รับทราบถึงความสำคัญนะครับของอำเภอพบพระของเรานะครับซึ่งวันนี้ ทุกส่วนราชการนะครับ ทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับผมคิดว่าก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องทุกๆคนนะครับในอำเภอพบพระร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับรวมทั้งขอเชิญชวนพี่น้องในต่างจังหวัดมาเที่ยว แม่สอดแล้วก็อย่าลืมแวะมาพบพระเพื่อที่จะ ชมจุดการค้าชายแดนนะครับซึ่งระยะทางจากแม่สอดมาถึงวะเหล่เราเนี่ยใช้เวลาจริงๆแล้วไม่เกิน1ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับซึ่งในห้วง1ชั่วโมงเราก็จะได้รับ ดูภูมิประเทศที่สำคัญนะถือว่าพบพระเป็นแหล่ง อาหารของโลกก็ว่าได้นะครับที่ทางเกษตรนะก็ว่าได้นะครับซึ่งก็จะมีน้ำตกพาเจริญบ่อน้ำพุร้อนห้วยน้ำนักรวมทั้งมี แปลงกุหลาบซึ่งถือว่าสวยที่สุดนะครับรวมทั้งเราจะได้ซื้อสินค้าตามแนวชายแดนไป กับฝากครอบครัวนะครับผมก็ขอบคุณนะครับทาง ทุกภาคส่วนรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนที่จะได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่อง จุดตรงนี้ให้กับพี่น้องทั่วๆประเทศนะครับได้รับทราบถึงว่าที่เราได้เตรียมงานวันนี้ครับขอบคุณครับ
อยากจะถามนิดนึงว่า ในส่วนของสถานที่นะครับข้อหนึ่งนะครับว่าจะจัดบริเวณไหนนะครับ แล้วข้อสองนะครับ เวลาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ และข้อ 3สำหรับบุคคลคนไทยโดยเฉพาะคนไทยนะครับ การที่จะข้ามไปจับจ่ายซื้อขายฝั่งนู้นนี่ไม่ทราบว่าได้เตรียมอำนวยความสะดวกอะไรไว้บ้างครับ
ก็อยากกลับเรียนอย่างนี้ครับว่า สถานที่ที่เราจัดนะครับ ตรงชายแดนตรงนี้มันมีเส้นเขตแดนคือเป็นแม่น้ำวะเลซึ่งมีความกว้างประมาณ 10-20 เมตรเท่านั้นเองนะครับในหน้าแล้งเนี่ยนะครับเรามีสะพานข้ามอยู่นะครับมีสะพานข้าม เราสามารถที่จะข้ามสะพานไปได้เลยไปซื้อของฝั่งโน้นนะครับในส่วนของพี่น้องฝั่งโน้นก็จะขายฝั่งของเขาครับพี่น้องฝั่งพม่านะครับในส่วนของพี่น้องคนไทยก็ขายในเขตแดนของไทยนะครับซึ่งสถานที่เนี่ยกว้างขวางพอครับที่จะได้เตรียมสถานที่สำหรับการขายนะครับ สำหรับการอำนวยความสะดวกพี่น้องนะครับ เราได้ตกลงกับ พี่น้องฝั่งพม่าไว้แล้วว่าเราสามารถข้ามแดนไปได้และเรามีจุดสังเกตอยู่ก็คือมีประตูเมืองเขาอยู่นะครับมีประตูเมืองเขาอยู่นะครับสามารถที่จะข้ามไปได้ไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสิ่งของนำข้ามกลับมานะครับซึ่งวันนี้เรามีข้อตกลงกันในหลายส่วนนะครับว่าสิ่งของที่นำมาเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่น สิ่งของของเขาอาจจะมีของป่าของอะไรต่างๆเนี่ยก็มีอยู่นะครับก็คงเป็นในเบื้องต้นเนี่ยเราเป็นอย่างนี้ครับเป็นการ ดูความพร้อมดูปัญหาอุปสรรคนะครับดูต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นข้อมูลให้กับทางผู้บัญชาให้กับหน่วยเหนือเพื่อที่จะ รองรับในการพิจารณาเนี่ยเปิดจุดผ่อนปรนของพบพระเราครับ